เคยเป็นไหมตอนแรกตั้งเป้าหมายไว้เต็มที่ แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่วัน แรงจูงใจหายไปหมด อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แต่สมองมันสั่งว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ รู้ว่าต้องทำแต่ใจมันไม่ไป ไม่มีพลัง ไม่มีกำลังใจจะทำ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอปัญหานี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมคุณถึงขาดแรงจูงใจตลอดเวลา และที่สำคัญคุณจะได้วิธีแก้ที่ได้ผลจริง ดูให้จบแล้วคุณจะไม่มีวันหมดไฟอีกเลยทำไมแรงจูงใจถึงหมดไป หนึ่ง คุณพึ่งพาอารมณ์มากเกินไป หลายคนคิดว่าต้องรู้สึกมีแรงจูงใจก่อนถึงจะลงมือทำ แต่ความจริงคืออารมณ์ของเรามันไม่แน่นอน วันนี้คุณอาจจะมีไฟ แต่พรุ่งนี้อาจจะหมดแรง ถ้าคุณรอให้รู้สึกอยากทำก่อน คุณจะไม่มีวันเริ่มต้น สอง คุณเสพโดพามีนมากเกินไป TikTok YouTube Netflix เกมมือถือ สิ่งเหล่านี้ทำให้สมองติดกับรางวัลด่วน เวลาคุณไถฟีดดูอะไรเพลินๆ สมองจะหลั่งสารโดพามีนทันที แต่พอถึงเวลาต้องทำงานต้องอ่านหนังสือ มันไม่มีรางวัลทันที ผลลัพธ์สมองขี้เกียจไม่อยากทำอะไรที่ต้องใช้เวลา สาม เป้าหมายของคุณใหญ่เกินไปจนรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ เคยตั้งเป้าหมายแบบนี้ไหม ปีนี้ต้องอ่านหนังสือ ห้าสิบ เล่ม ต้องออกกำลังกายทุกวันให้หุ่นดีภายใน หนึ่ง เดือน ต้องสร้างธุรกิจใหม่ให้มีรายได้ หนึ่ง ล้านภายในปีนี้ ปัญหาคือสมองของเรากลัวความล้มเหลว มันรู้ว่าโอกาสสำเร็จต่ำมาก ก็เลยขี้เกียจเริ่มต้นตั้งแต่แรก คุณกำลังติดอยู่กับกับดักของสมอง แต่โชคดีมีวิธีแก้ หนึ่ง ใช้กฎลงมือทำก่อน แล้วแรงจูงใจจะตามมาเอง หลายคนคิดว่าต้องมีแรงจูงใจก่อนถึงจะทำได้ แต่ความจริงคือลงมือทำก่อนแล้วแรงจูงใจจะมาเอง วิธีง่ายๆ ถ้าคุณต้องอ่านหนังสือแค่นั่งลงเปิดหนังสือแล้วอ่านแค่สองหน้า ถ้าคุณต้องออกกำลังกายแค่ใส่รองเท้าและออกไปเดินก่อน เมื่อเริ่มได้สมองจะอยากทำต่อเอง สอง รีเซ็ตสมอง ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟลองหยุดเสพสื่อออนไลน์หนึ่งวัน ปิดมือถืองดโซเชียล งดเกม งดซีรีส์ แค่หนึ่งวันคุณจะรู้สึกว่าสมองโล่งขึ้น แรงจูงใจจะกลับมาเอง สาม แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็กๆ แทนที่จะคิดว่าต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ให้เสร็จ ให้เปลี่ยนเป็นทำแค่ ห้า นาทีแรก แล้วคุณจะตกใจว่าพอเริ่มแล้วทำต่อได้เอง ดังนั้นอย่ารอให้รู้สึกอยากทำ แค่เริ่มทำแล้วแรงจูงใจจะมาเอง คอมเมนต์หน่อยว่าตอนนี้คุณกำลังหมดไฟเรื่องอะไร